สวัสดีครับพบกับช่างเจกันอีกแล้วนะครับวันนี้ช่างเจมากับ Mitsubishi แอททราจ นะครับ นี่รถปราบเซียนเลยนะอันนี้รถของพี่ต้อมนะครับ ดูพี่ต้อมตั้งนะครับอันนี้มืดไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟสักครู่นะครับอันนี้นะพี่ต้อมตั้งมาคือเปิดพัดลมเบอร์3เลยนะครับ ความเย็นก็ราวๆบ่ายโมงนะครับบ่ายโมง 13 นาฬิกาเนาะอันนี้พี่ต้อมตั้งมานะครับมาดูอุณหภูมิกันนะว่ามันทำอุณหภูมิได้เท่าไหร่ นะทำได้แค่ 17-18 องศาเองนะครับลมส่ง อุณหภูมิภายนอกคือ 24 อันนี้ช่างเจเพิ่งเอามิเตอร์เข้ามาเนาะ อุณหภูมิภายนอกไม่ได้ร้อนนะวันนี้วันที่ 22 นะครับ 22 ธันวา อันนี้รถได้ต่อมาอีกทีหนึ่งนะพี่ต้อมให้ทำการเคลียร์นะครับเคลียร์ระบบแอร์เลยนะครับตู้เตอร์นะครับถ้าสภาพไม่ดีนะครับหรือว่า ดุลพินิจแล้วเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ set up ให้มันดีกว่านี้นะ <laughs> ให้มันดีกว่านี้เพราะว่าแบบเนี้ยนะครับ อุณหภูมิเย็นๆแบบเนี้ยทำอุณหภูมิได้แค่เนี้ยนะครับโอ้โหถ้าเจอตอนเที่ยงนี่ตายแล้วเลยนะ ไม่เย็นนะ <laughs> โอเครถวิ่งมานะครับ 130,680 กิโลเมตรนะก็แอร์มัน ไม่สู้แดดนะครับเรียกว่า ไม่เย็นเลยดีกว่านะครับไม่เย็นเลยดีกว่าแบบนี้นะครับถ้าเจอแดดแรงๆนี่น่าจะทำอุณหภูมิได้แค่ราวๆ20 องศาได้ก็ นะลมส่งอ่ะนะครับ เดี๋ยวจัดการ set up ระบบใครที่ใช้มิลาดแอททาดนะครับ ดูคลิปนะครับดูคลิปแล้วก็นำไปเรียกว่าศึกษานะครับต่อยอดกันเองเพราะว่ามันเป็นรถที่ เรียกว่าเป็น รถเฉพาะกลุ่มนะครับคนที่ใช้แล้วก็ช่างเฉพาะกลุ่มในการรับซ่อมเนาะดังนั้น ใครต้องการแก้ไขตั้งใจดูให้ดีๆนะครับผมไม่ได้มาบอกเทคนิคว่าท่านจะต้องหยอดน้ำมัน กี่มิลลิลิตรอะไรยังไงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นงานเทคนิคที่ช่างเขา ใช้ในการประกอบอาชีพแต่ว่าถ้าท่านดูนะครับดู คิดวิเคราะห์แล้วนำไอ้สิ่งที่ผมกระทำอยู่นั้นน่ะไปศึกษาเพิ่มเติมท่านจะได้คำตอบว่ามันจะปรับแต่งอะไรยังไงนะครับ มาเลยเริ่มงานนะครับจัดการ Recovery นะครับตัวน้ำยานะครับออกจากระบบนะครับออกมาเลยนะเดี๋ยวเราจะ set up ระบบใหม่นะพี่ต้อมให้เซตใหม่เลยนะเพราะว่ามันเป็นรถได้ต่อมาอีกทีหนึ่งอยากทำให้มันเย็นๆนะครับแต่ถามว่าเอ้ยมันจะเย็นเท่า Vios ไหมมันก็คงบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่ากำลังคอมเนาะมันคนละซีซีเลยเรียกว่าหาร2กันไปเลยอะครึ่งๆนะครับดังนั้น การทำมิราจแอททราจมันเลยอาจจะต้องใช้คำว่ามันเป็นสูตรเฉพาะด้วยนะครับ เพราะว่า ถึงท่านจะประกอบตามสเปค มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเย็นนะครับ บอกเลยว่ามันใช่ว่ามันจะเย็น มันจะต้องมีงานเทคนิคเข้าไปก็พยายาม หาดูหาทริคดูแล้วกันนะที่ผมทำนะว่าผมทำอะไรบ้างนะมันถึงจะทำให้ ระบบนั้นมันเพิ่มความสามารถในการทำอุณหภูมิเนาะถ้าเอามาแค่ว่าซื้อของแท้จับใส่ตรงสเปคมันไม่ได้ฉ่ำหรอกนะมันเย็นแต่ว่ามันไม่ได้ฉ่ำนะครับ หลังจากที่เราทำการ ดึงน้ำยาแล้วเดี๋ยวเรามาถอดนะครับตัวคอนโซลนะครับก็ต้องเอาตัว ผ้านะที่รองพรมออกก่อนนะครับ ทีนี้นะจะเห็นว่ามันมีรอยมาอยู่แล้วนะ ถ่ายเห็นกันหน่อยมีรอยมาอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วก็จุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้น็อตซ้ายขวา เป็นจุดที่เลี่ยงยากนะครับก็อาจจะมีริ้วรอยการถลอกของตัว สีบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เลี่ยงยากมากนะครับ แต่จะพยายามนะครับต้องบอกว่าจะพยายามทำให้มันไม่เกิดริ้วรอยนะครับถ้าเกิดก็จะเกิดให้น้อยที่สุดนะ นี่เราทำการยกคอนโซลนะครับยกคานเรียบร้อยเอาชุด cooling unit นะครับออกไปแล้วนะครับก็มาดูกัน นี่นะมากองอ้อยอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำการถอดนะครับถอดเอาตู้ออกมาเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ทำการเปิดถาดนะครับออกมาเรียบร้อยเจอตู้แอร์นะครับนี้ ให้ 90% เนาะล้างมานะครับก็จะเห็นว่านี่น้ำยาตกค้างขาวๆนะครับเนี่ยขาวๆ เห็นนะ แต่ว่าคิดว่าน้ำยาไม่น่าจะแรงนะครับไม่น่าจะแรงเท่าไหร่ ถ้าแรงนะไอตัวยางเนี่ยนะครับมันจะไหม้เลยล่ะละลายเลยนะ อันนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละรถรุ่นใหม่ๆหลัง5ปีไปแล้วนะมันจะเสื่อมสภาพนะครับ เนี่ยก็จะเป็นตะกงตะกางแล้วนะครับเป็นขลุยมาแล้ว เป็นขลุยนะครับ แต่ว่าเนี้ยคุยกับทางพี่ต้อมแล้วนะพี่ต้อมเอาเปลี่ยนตู้ไปเลยนะครับเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าอยากใช้ให้มันทนๆด้วยนะครับ ก็จัดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูตัวตู้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะ พอมองเห็นอยู่นะนี่ยังเหลืองๆอยู่นะครับ เนี่ยเป็นสารเคลือบเห็นไหม ด้านหลังยังพอเหลือนะครับแต่ว่าด้านหน้านั้นไม่เหลือแล้วนะครับ ไปหมดแล้วนะครับ เป็นขลุยเนาะ อันนี้ใกล้รั่วแล้วเนี่ยเป็นขลุยแล้ว ตอนนี้จะไปเบิกนะครับ ตัวตู้นะครับมิตซูบิชิมิลาดนะมิลาดแอททราจตู้เดียวกันนะครับ เบิกแท้เลยนะครับเดนโซเป็นผู้ผลิตให้อยู่แล้วนะครับ มีตู้มี วาล์วนะครับ มีไดเออร์นะของเดนโซหมดเลยนะครับ เว้นแต่คอมเนาะเดนโซไม่ได้ออกแบบตัวคอมคอมเป็นของ วาริโอเนาะตัวคอมเป็นวาริโอ ให้ช่างเจให้ดูก่อนนะครับช่างเจให้ดูให้สังเกต ตัวนี้นะครับ ข้อต่อนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นสีขาวนะครับ เห็นไหม แต่ตัวฟินคอยอะไรต่างๆ เนี่ย มันจะอมเหลืองๆนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันจะเหลืองๆเนี่ยมันจะไม่ขาวนะมันไม่ขาวเหมือนคอนะครับ เห็นไหม ทั้งที่มันเป็นอลูมิเนียมนะ ทำไมเหรอ <laughs> เขาเคลือบน้ำยาไว้นะครับ ตู้มิลาดมันบางนะครับ มันบางเลยละนะ เรียกว่าบางเลยเพราะว่า มันใช้สารทำความเย็นน้อยนะครับ ดังนั้นเราจะทำยังไงให้ไอสารทำความเย็นน้อยๆเนี่ยแลกเปลี่ยนความร้อนนะ ดึงความร้อนออกจากระบบแอร์ให้ได้ไวที่สุดนะครับ ให้ออกจากห้องโดยสารให้ไวที่สุด ดังนั้นสิ่งที่มันจะ สามารถทำได้ก็คือทำให้ ผนังนะครับ พวกตู้เนี่ยบางลงนะครับ เพื่อที่จะ ซับความร้อนนะครับ ออกไปไวๆเขาเคลือบน้ำยาไว้นะครับไอ้พวกนี้เป็นน้ำยานะครับ เคลือบน้ำยาไว้ครับทั้งตัวเลยล่ะนะเนี่ยเห็นไหม เหลือง หมดอะนะครับ ทีเนี้ยพอไปล้างเนี่ย หลายคนรถใหม่ๆเอาไปล้างปุ๊บประมาณ6 เดือน3 เดือนนะหรือไม่ก็ปีนิดๆรั่วแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอแกะออกมาปุ๊บก็จะเห็นว่าเป็นขาวเป็นด่างเป็นจุด บางที่ก็ล้างดีต้องบอกก่อนไม่ใช่ไม่ดีเนอะล้างบางที่ล้างดี บางที่ก็ใช้น้ำยาแรงนะครับ ซึ่งน้ำยาแรงมันก็ประหยัดเวลามากัดปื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 ดออกนะขาวโชโบเลยนะครับ แต่มันก็กัดตัวน้ำยาที่เคลือบอลูมิเนียมไว้ออกไปด้วย มันก็ทำให้ตู้เรานั้นผุรั่วไวนะครับ ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับสำหรับช่างเจแนะนำว่าเปลี่ยนกรองแอร์นะครับกรองแอร์คุณภาพสูงเป็นหลักนะครับอ๋อลืมถ่าย ตัวนี้ก็มีกรองแอร์ด้วยนะ เป็นของ Protect Filter นะครับ ทีนี้เราทำการล้างเปลือกตู้เสร็จเรียบร้อยก็จะติดตั้งตัวตู้เนาะตู้นี้นะครับ อันนี้เป็นตู้เก่าก็ บอกก่อนว่าตัวเนี้ยนะครับ ตัวตู้รับประกัน 2 ปี งานประกอบรับประกัน 1 ปีนะครับ วันนี้วันที่ 22 เดือน 12 ปี 68 นะครับ รับประกัน 2 ปี PJ แอร์รถยนต์ ตู้มิลาดนะครับ ทางเดนโซเป็นผู้ผลิตนะครับ จะเบิกจากศูนย์มิตซูก็ได้ จะเบิกจากศูนย์เดนโซก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ 100% เพราะว่าเป็นผู้ผลิตนะครับ เปลือกตู้เนี่ยนะครับ เปลือกตู้ยังเป็นเดนโซ่เลย เห็นไหม มันคือตู้ โมเดล Vios ย่อส่วนนะครับ มันคือ Vios ย่อส่วนนะ งั้นเวลา set up อะไรต่างๆ ก็ต้อง set up ให้มันค่อนข้างเป๊ะหน่อยนะครับ ทีนี้เราทำการล้างเปลือกตู้เสร็จเรียบร้อยก็จะติดตั้งตัวตู้เนาะ ตู้นี้นะครับอันนี้เป็นตู้เก่าก็ บอกก่อนว่าตัวเนี้ยนะครับตัวตู้รับประกัน2ปีงานประกอบรับประกัน1ปีนะครับวันนี้วันที่22เดือน12ปี68นะครับ รับประกัน2ปี PJ แอร์รถยนต์ ตู้มิลาดนะครับทางเดนโซเป็นผู้ผลิตนะครับจะเบิกจากศูนย์มิตซูก็ได้จะเบิกจากศูนย์เดนโซก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ 100% เพราะว่าเป็นผู้ผลิตนะครับ เปลือกตู้เนี่ยนะครับเปลือกตู้ยังเป็นเดนโซ่เลยเห็นไหม มันคือตู้ โมเดล Vios ย่อส่วนนะครับมันคือ Vios ย่อส่วนนะ งั้นเวลา set up อะไรต่างๆก็ต้อง set up ให้มันค่อนข้างเป๊ะหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำการประกอบตู้นะครับพร้อม Expansion Valve น็อตเป็นสแตนเลสทั้ง2ตัวนะครับอันนี้ mark สีไว้เป็นสีเขียวเนาะ ตัวนี้นะครับใครทำแอททราจมิราจใหญ่หายนะไม่มีนะเบิกศูนย์ไม่มีนะตัวเนี้ยนะครับ นี่ทำการประกอบนะครับชุด Cooling Unit นะเข้าที่เข้าทางก็ลงสเปรย์โฟมนะครับไปทำการ เช็ดนะเพราะว่าบางอย่างมันเอาไปล้างน้ำไม่ได้นะครับขี้ฝุ่นมันมีขี้ฝุ่นเนาะก็ต้องเช็ดเอาสเปรย์โฟม เนี่ยอย่างทั้งเจบอกครับเนี่ยมันจะมีริ้วรอยเห็นไหม มันเลี่ยงไม่ได้ไหมครับมันเลี่ยงยากไม่ใช่ว่าเลี่ยงไม่ได้เลี่ยงยากมากนะครับก็จะมีริ้วรอยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องถอดนะครับถ้ามันไม่ถอดก็เอาคานออกไม่ได้นะ ตอนนี้นะครับเราทำการประกอบนะครับตู้เตอร์คอนโซลกลับเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยน็อตครบนะครับน็อตครบทุกตัวนะครับอันนี้ก็ทำการเช็ดนะครับเช็ดขี้ฝุ่นเรียบร้อยอันนี้ยังมีสเปรย์โฟม เดี๋ยวละลายนะมันละลายอีกทีนึงเนาะ ก็เรียบร้อยกันไปต่อไปจะทำการถอดคอมเพรสเซอร์นะครับถอดแผงแอร์เอามาลงมาล้างปรับตั้งระยะคลัตช์ใหม่ พอดีมันจะใส่กองนะครับตาไปเห็นนะครับเขี้ยวนี้มันหักนะ ติดกาวตาช้างมานะครับ นะครับตัวนี้ก็ทำการถอดแผงนะครับแผงคอนเดนเซอร์นะครับออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาถอดคอมนะครับประจำนะครับ น็อตนายเห็นไหมขาดอีกแล้วนะครับ ประจำเขาเลยนะก็ไปลงกลึงอีกแล้วก็เสียเวลาไปนะ นี้เราเอาคอมแอร์ออกมาแล้วเดี๋ยวจะต้องไปลงกลึงเนาะเพื่อไปบ่งน็อตแต่ทีนี้นะครับปัญหานะครับที่เจอ มีการปรับตั้งระยะคลัตช์มานะครับเดี๋ยวเปิดไฟสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับคิดว่าน่าจะล็อกหน้าคลัตช์มาเลยนะครับเพราะว่า มันติดเลยนะ คือไม่มีระยะฟรีเลยนะครับคิดว่าน่าจะล็อกนี่ไง แดงแพดอยู่เนี่ยนะครับหน้าคลัตช์ มีการลื่นคือล็อกมาเนี่ยตอน มันจะไม่มีการจากของหน้าคลัตช์นะครับระยะกดนี่ไม่มีเลยนะครับระยะกดไม่มีเลย โอ้โหไม่งั้นซีลคอคอมน่าจะเริ่มแข็งแล้วนะ ล็อกมาแบบนี้หมดอะนะครับบอกหมดเลยนะครับเอาชุด เรียกว่าปะเก็นด้านในน่าจะออกไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแกะดูก่อนเนาะ ตอนนี้เอาออกไม่ได้ไปแล้วนะครับเพราะว่า คิดว่าน่าจะคือขันเข้าไปให้ตัวจานเนี่ยล็อกไปเลยนะครับ มันก็เลย <laughs> ทำใจนิดนึงนะครับว่าซีลคอคอมนั้นจะแข็งนะครับและรุ่นนี้เปลี่ยนซีลคอคอมไม่ได้ด้วย เกิดใช้ไปในอนาคตนะครับน้ำยาแอร์หายนะครับ ก็ เล็งไปที่คอมเลยนะครับตัวเนี้ยมันไม่มีจุดจับให้เราดึงชุดคลัตช์ออกนะครับต้องเชื่อมเนาะแล้วก็กระทุ้งมันออกนะ ถ้าเราเชื่อมก็มีปัญหาอีกนะครับเพราะว่าชุดนี้ก็จะเสีย เพราะอย่างนั้นก็คงไม่ต้องแกะแล้วล่ะมันมาแบบนี้แล้วเนาะมันล็อกไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เหล็กมันขยายตัวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำการถอดตัวไดเออร์นะครับไดเออร์ออกมาก็ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะจับเห็นไหมนะครับมันมีเศษอลูมิเนียมนะครับ ยิบยิบอยู่ตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วตัว คอมชนิดโรตารี่มันไม่ควรมีอลูมิเนียมนะครับ ไม่ควรมีอลูมิเนียมนี่อันนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะนี่ นี่นะครับ ไม่ควรมีเศษอลูมิเนียมอันนี้มีการสึกหรอแล้วนะครับก็ เจคิดว่าน่าจะนะ น่าจะแบบล็อกหน้าคลัตช์ไว้ไงนะครับ ล็อกไว้กับมูเล่ไงเวลาขับไปมันก็จะลื่นนะครับ มันไม่ได้จากเลยไง มันติด เนาะมันก็ลื่นเวลาเราเหยียบคันเร่งมันเกิดแรงบิดเนาะมันก็ลื่นอะไรเงี้ย จะทำให้ซีลคอคอมนั้นแข็งตัวไวนะครับ นี่ก็เป็นตัวไดเออร์นะครับเราจะมาติดตั้งเข้าไปในแผงคอนเดนเซอร์จากนั้นก็ เดี๋ยวประกอบเข้าทงเข้าที่ flushing เนาะ เดี๋ยวเอาคอมไปลงกลึงก่อนต้องเอาคอมไปลงกลึงแล้วก็ต่อเข้าระบบแล้วทำการ flushing ไล่น้ำมันออกมาให้หมดในรอบเดียวเลยนะครับ อันนี้นะครับเรานำคอมเพรสเซอร์นะครับไปลงกลึงมาเรียบร้อยไปทำเกลียวมานะครับแล้วก็ ไดเออร์นะครับติดตั้งเข้าไปแล้วต่อไปจะทำการ flushing ระบบนะครับ flushing ล้างน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะที่อยู่ในแผงนะยังตกเหลืออยู่ในคอม นะในตรงในสายคือล้างออกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว แผงนะครับล้างทีหลังแผงล้างทีหลังเพราะว่าอยากจะเห็นค่าการทำงานนะครับในสภาวะที่แผงยังสกปรกอยู่นะก็เลยยังไม่ล้างนะครับ อันนี้ทำการ flushing นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาเติมน้ำมันคอมน้ำมัน UV นะเราก็ทำการ vacuum ก็ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ vacuum ไปสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาทำการตรวจเช็คต่างๆ แล้วก็เติมน้ำยากัน แผงนะครับ แผงแอร์ล้างทีหลัง อันนี้ทำการ vacuum นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆเติมน้ำยาแอร์นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ เติมเข้าไปนะครับเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็ปล่อย run test ระบบกันไปนะ นะครับตอนนี้เราทำการเติมน้ำยานะครับ เต็มเรียบร้อยแล้วก็เลยปลดเครื่อง vac ตัดแล้วนะครับ ระบบตัดแล้ว เดี๋ยวดูนะจะตัดไหมเครื่อง นะครับ นิ่งๆเลยนะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ เพราะว่าเรา set up แบบเป๊ะๆนะครับ ทุกอย่างเค้นประสิทธิภาพออกมาเต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ ดูค่าทำงานนะครับ low pressure อยู่ประมาณ 25-26 psi high นะ high อยู่ 125 นะครับ ไหน high ต่ำ low ก็ต่ำนั่นเฮ้ยไม่เต็มหรือเปล่าช่างเจฮะมันไม่เต็มหรือเปล่านะ นี่ดูท่อนะครับนี่ ดูท่อเลยอ่ะนี่นะครับเปียกอยู่เนี่ยนะครับ เครื่อง ไม่สั่นตัดต่อปกตินะครับ เห็นไหมนะดูอุณหภูมิกันมา ตอนนี้อุณหภูมิ 27 นะครับ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะก็จะเห็นว่าไฮมันต่ำนะ อ่ะลมส่งนะตอนนี้ก็คือ 5.9 นะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในมาตรฐานนะมาตรฐานคือ 5-8 องศานะถ้าเราเซตลมส่งอยู่สเกล 5-8 ได้เนี่ย ก็มีแนวโน้มว่าแอร์จะเย็นฉ่ำนะครับ แต่ฉ่ำไม่ฉ่ำ มันต้องดูอีกจุดหนึ่งนะครับ มันต้องดูอุณหภูมิในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะอุณหภูมิห้องโดยสารณตอนนี้นะครับ นี่ ประมาณ 19 นะครับ 19 18 19 นะครับนี่ ไฮโกบอกโอ้ย perfect เลยเนี่ยแหม นะไม่หนาวเกินไปนะครับ ไม่แห้ง ไม่เปียกนะครับ แต่ถ้าเราเปิดนานๆเดี๋ยวมันจะเปียก <laughs> ให้ดูนะครับว่าช่างเจ test ทีเนี่ยคือ run 100%นะครับ ทุกอย่างคือ 100%พัดลมเบอร์ 4 ความเย็นสูงนะครับ สุดทุกอย่างนะครับ รถวิ่งมา 130,680 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งหน้าจอนะครับ ยังไม่ได้เปิด เครื่องเสียงเลยนะ ต้องตั้งเครื่องเสียงอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยทำนะครับ อันนี้ โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร ก็ รับประกันนะครับตัวตู้แอร์2 ปีนะครับงานประกอบ 1 ปีนะครับใน 1 ปีตู้แอร์มีปัญหาก็เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเกิน 1 ปีไปแล้วนะครับตู้แอร์มีปัญหาก็เปลี่ยนใหม่ทันทีแต่จะมีค่าบริการถอดประกอบนะครับเคสนี้มันเป็นเคส ลูกค้าต้องการเปลี่ยนตู้แอร์และฟื้นฟูระบบให้ระบบกลับมาทำงาน ให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะว่ามันสู้แดดไม่ได้นะครับไม่อยากซ่อมบ่อย จัดให้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่า ระบบตัดต่อทุกอย่างปกติแล้วให้ดูก่อนนะครับว่าตาแมวไอ้น้ำมันคอมช่างเจเซตไปไม่ดำเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ปล่อยมันเข้ามานะครับจากด้านไฮนะเข้ามาเห็นไหมว่ามันจะใสแล้วก็อมเขียวนะเพราะว่าช่างเจใส่ตัวน้ำมัน UV นะครับ เพื่อเวลามีความผิดพลาดในงานนะหรือว่าชิ้นส่วนมีปัญหามันจะได้ ตรวจสอบได้ไวสรุปได้ไวนะครับ ต่อไปก็ทำการล้างแผงแอร์นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็ให้ดูว่ากายภาพทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วเหลือแค่ล้างแผงประกอบกันชนส่งงานได้เลยนะครับ